สวัสดีค่ะ ออน BNK48 ค่ะ ขอเชิญชวนแฟน ๆ ทุกคนนะคะ มาร่วมกด subscribe ช่อง Daily News Live -th ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเราค่ะ อุ้งอุ้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะ วันสุดท้ายของสัปดาห์นะคะ วันศุกร์ที่ 28 กันยายน 2561 ค่ะ ดิฉันมาริสาช่อกฐินค่ะ
ค่ะ ดิฉันเนตรนภาบุญนายืนค่ะ
ค่ะ เราทั้งคู่นะคะ ก็จะเกาะติดข่าวเศรษฐกิจนะคะเกาะติดปัญหาใกล้ตัวมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมเป็นประจำทุกวันค่ะตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงเย็นๆค่ะ 4:30 ถึง 5 โมงเย็นค่ะ
ค่ะ สามารถติดตามพวกเรานะคะ ทางช่อง YouTube search หาคำว่า Daily News Live -th นะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ต่อไป
กดแชร์
แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจเราหนักๆด้วยการกด Subscribe นะคะ พอพวกเรามาปุ๊บกระดิ่งก็จะเตือนท่านทุกท่านทันทีว่า ติ๊งติ๊งพบกับพวกเราได้แล้วเวลา 4:30 เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ แล้วก็ข่าวสารแต่ละวันท่านจะไม่มี
ค่ะ ก็จะมา ตกข่าวกันทีเดียว
การตกข่าวเลยนะคะแล้วก็จะพบกับรายละเอียดต่างๆ
นะคะ
ที่มากกว่าที่พวกเรามาเล่าให้ฟังได้ทางหน้าหนังสือพิมพ์
ค่ะ
The News นะคะ หน้า 6 และหน้า 7 ซึ่งเป็นหน้าเศรษฐกิจ ส่วนการจะติดตามข่าวอื่นๆ ก็
เริ่มไปตั้งแต่หน้าหนึ่งไปจนถึงห่น้าสุดท้ายเลยนะคะ
หน้า 1 จน ใช ค่ะ น่าสนใจในทุกๆหน้านะคะพี่หนุ่มค่ะ
ใช่ค่ะเรามีทุกหลายๆ section นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หน้ากีฬา หน้าเศรษฐกิจ หน้าสังคม หน้าบันเทิง
ค่ะ
โอ้ย น่าสนใจทุกหน้าเลยตั้งแต่หน้าแรกไปจนถึงหน้าสุดท้าย
ใช่ ค่ะ รับรอง 10 บาทเนี่ยคุ้มทุกหน้าใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เหมือนกับข่าววันนี้เลยค่ะ ข่าววันนี้ก็น่าสนใจนะคะที่เราเลือกสรรหามาให้นะคะสำหรับข่าวแรกเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องของหมัดหมัดมวยมวยเนาะหมัดหมัดมวยมวยเนี่ย
ใช่ ศิลปะป้องกันตัวของคนไทยนั่นเองค่ะ
ปั่นตัว ใช่ถูกต้องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความน่าสนใจอย่างยิ่ง เชื่อไหมคุณแนน
ค่ะ
มวยไทยเนี่ยนะศิลปะมวยไทยเนี่ยมันก็ถือเป็นธุรกิจแขนงหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจในแต่ละปีเนี่ย
อืม
เป็นแสนล้านทีเดียวนะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตาม
ค่ะ
โดยเรื่องนี้เนี่ยทางด้านสำนักงาน
เสียงไม่ออก
ส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อมเนี่ยนะคะหรือสสวเนี่ยเขาก็มองว่าเวลานี้เนี่ยมวยไทยเนี่ยของเราเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ช่วยส่งเสริมให้เศรษฐกิจเราเนี่ยสามารถเดินหน้าได้แต่ด้วยความที่ว่าการที่ยังไม่มีพลังมากพอ
ค่ะ อืม อืม
ยังไม่มีเครือข่ายที่มันชัดเจนหรือ
ก็คือต้องหาคนที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ขับเคลื่อนไป
ใช่ หรือแม้แต่ในเรื่อง หรือแม้แต่ในเรื่องของแผนแม่บท
ค่ะ อ๋อ
ที่จะพัฒนาในเรื่องของมวยไทยเนี่ยธุรกิจมวยไทยเนี่ยให้มันเดินหน้าต่อไปได้
ค่ะ ค่ะ ได้อย่างครบวงจรเลยนะคะพี่บุ๋มอืม
ใช่ได้ครบวงจรคือตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำอ่ะคือพอหันไปดูเนี่ยทุกอย่างมันก็เกี่ยวข้องนะ
ค่ะ คือเป็นมูลค่าทั้งหมดเลยนะคะตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรมงคลสวมหัว
ใช่
การเกงหรือเสื้อคลุมสวยๆ
กางเกง ใช่
ถ้าดูในชิงแชมป์หรืออะไรต่างๆพวกนี้นะคะเมื่อสมัยก่อนเนี่ยก็พอจะคุกคีบ้างแหละที่บ้านก็มีนิดๆหน่อยๆกับตรงนี้
เออ ค่ะ ไม่ได้มีค่ายใช่ไหม
มีค่ะ
อ๋อมีค่ายมวยด้วย
ตอนเด็กๆพ่อทำค่ายมวยนะค่ายมว
โอ้ค่ะ
ยเล็กๆที่ต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือ
ค่ะ
จะมีนะแบบผ้าเสื้อคลุมกางเกงที่สวยๆซึ่งตอนนี้สามารถเอามาทำเป็นมูลค่าแล้วก็มีหลายๆร้านค้านะคะที่ทำออกมาแล้วส่งออกไปขายต่างประเทศด้วย
ค่ะ อืม อ่าใช่
แล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะยังมี ต่างชาติเนี่ยที่มีความสนใจแล้วก็อยากจะเรียนรู้ในศิลปะป้องกันตัว
มวยไทย
มวยไทยของเราเนี่ยค่ะจำนวนมากทีเดียวซึ่งในหลายๆ ที่หลายๆแห่งก็จะมีโรงเรียนสอนมวยไทยเกิดขึ้น่เป็นระบบระเบียบเป็นแบบแผนมีกติกามารยาทให้ได้เรียนทั้งหมดเลยตั้งแต่ต้นจนจบไหว้ครูเอ่ยหมัดน็อกหรือกระโดดแบบจระเข้ฟาดหัวฟาดหางส่อนหมดเลยค่ะ
ใช ใช่ อ่าฮะ ใช โดยประเทศที่นิยมมวยไทยมากๆเนี่ยนะก็จะมีจีนนะมีสหรัฐนะแล้วก็มียุโรปซึ่งธุรกิจมวยไทยเนี่ยได้รับความน่าสนใจแล้วก็ทำให้ดึงดูดนัก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยได้เยอะแยะมากมายนะคะข้อสำคัญนะบรรดาผู้หญิงนะที่ชื่นชอบนักกีฬามวยไทยสังเกตแต่
อื ม ค่ะ อืมใช่ เดี๋ยวนี้ฮิตมากเลยค่ะ
ใช่แต่ที่พี่เห็นนะก็จะส่วนใหญ่ก็เป็นสาวจากญี่ปุ่นนะที่ชื่นชอบบรรดานักกีฬามวยไทยแล้วก็ถึงขนาดตามรอยเขาเนี่ยเข้ามาเที่ยวในบ้านเรากันทีเดียวนะ
ใช่ แล้วก็มีแฟนเป็นนักมวยไทยว่างั้น
ใช่มีแฟนเป็นนักมวยไทยด้วยนะเพราะว่าซึ่งมวยไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นกีฬาที่สร้างชื่อให้กับประเทศนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังเป็นกีฬาที่สามารถสร้างสุขภาพ
ใช่
แล้วก็ข้อสำคัญเนี่ยคนนี้นักกีฬาสาวญี่ปุ่นเนี่ยชอบมากเลยด้วยน่าจะเพราะสีผิวหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
อื
หรือความเก่ง
ม ของเราก็มีเสน่ห์กับสาวญี่ปุ่นไม่น้อยหลายๆคนที่ผ่านมาในอดีตนะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นการ เป็นการแซวกันเล็กน้อย
อ๋อแม้แต่ในต่างจังหวัดนะคะ
เนาะ ค่ะ
อย่าง คนไทยที่มีสามีเป็นชาวต่างประเทศโดยเฉพาะทางฝั่งยุโรปเนี่ยเขาสนใจมากเลยเขาก็บอกปากต่อปากแล้วก็มีคนจากฝั่งยุโรปเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะเสาะแสวงหาค่ายมวยแล้วก็ไปถึงท้องถิ่นไปถึงต่าง
ค่ะ อ่า ค่ะ เออ
อยู่ใช้ชีวิตเป็นโฮมสเตย์แล้วก็ไปเรียนมวยไทยในพื้นที่ต่างๆด้วยนะคะ
ใช่ ใช่แล้วก็เวลานี้เนี่ยมวยไทยของเราเนี่ยถ้าสังเกตดูให้ดีเนี่ยแทบจะทุกช่องนะเมื่อก่อนเราจะคุ้นอยู่กับช่องเจ็ดนะ
เออ ค่ะ ใช่ ใช
ช่องเจ็ดสีเนี่ยมวยไทยเจ็ดสีเนี่ยดังมากแล้วก็มวยทางเจ็ดสีเนี่ยน่าจะถ่ายทอดทางด้านสวนลุม
่ ค่ะ ค่ะ
เออไม่ใช่ค่ะ
หืม
เวทีราชดำเนิน
เวทีลุมพินี
เวทีราชดำเนินเออ
อ๋อลาดดำเนินสมัยก่อนเนาะ
เออ ใช่แต่ตอนเนี้ยสังเกตดิทุกช่องเลย
ค่ะ
มีใช่มีสนามมวยของตัวเองแล้วก็จัดแมตช์การแข่งขันเนี่ยของตัวเองแบบเป็นหลักเลยอย่างดังๆเนี่ย
มีสนามมวยของตัวเอง ค่ะ ใช่ ไทยกับไทยไทยกับต่างชาติอะไรก็ว่าไป
ใช่อย่างดังๆก็จะมีไทยไฟท์ที่เรารู้จักกันนะแล้วก็มีมวยคาดเชือก
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
เยอะแยะมากมายตอนนี้กีฬามวยไทยแล้วก็ไม่เพียงแค่ว่าแต่ละช่องเขาหันมาจัด
ค่ะ
เวทีของเขาเองนะบรรดา เขาเรียกว่าบรรดาดารานักแสดงเซเลบต่างๆก็หันมาเปิดยิม
ใช่ก็ ใช่จับธุรกิจตัวนี้นะ
มาจับธุรกิจมวยไทยนะอย่างแฟนของ
ใช่ ค่ะ
น้องลิเดียนะก็เปิดมวยไทยนะอยู่แถวแถวบ้านแล้วอยู่แถวใกล้ๆออฟฟิศเนี่ย
อืม ใกล้ๆออฟฟิศเราใช่
อันนี้ก็ธุรกิจเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ก็จะเป็นยิม
ใช่ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางด้านสสวหรือสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อมเนี่ยเขาบอกว่าในแง่ของตัวสสวเองเขามีหน้าที่ที่จะต้อง
อืม ค่ะ
ปั้นบรรดา
อืม
SME ปั้นธุรกิจสร้างเครือข่ายเหล่านี้เขาก็จับเอาธุรกิจมวยไทยเนี่ยมาเชื่อมโยงระหว่างกันเพื่อให้ผู้ประกอบการในเครือข่ายมวยไทยทั้งหมดเนี่ยที่เป็นกำลังที่เป็นที่ต้องการของตลาดเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มุ่งเน้นไปตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำให้รวมตัวกันนะเป็นเครือข่ายแล้วก็คือจะทำธุรกิจก็ทำไปแบบครบวงจร
ก็คือมีครบทั้งหมดนั่นแหละ มีทั้งครูสอน มีทั้งการผลิตเสื้อผ้า
ค่ะ ใช่
มีทั้งโรงเรียนอะไรให้คือสามารถจบในขั้นตอนเดียวถ้าคุณจะมาเรียน
ค่ะ ใช่ ใช่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มมูลค่านะในแง่ของธุรกิจมวยไทย
นะ ค่ะ อืม ค่ะ
ข้อสำคัญตอนเนี้ยที่ต้องไปหาก็คืออย่างที่บอกว่าแผนแม่บทในการพัฒนาว่าจะต้องเดินไปข้างหน้าเนี่ยยังไง
ขอให้จริงจังสักนะ
ใช่ถูกต้องนะ
สักอย่างหนึ่ง จะส่งเสริมก็ส่งเสริมให้แบบทะลุทะลวงไปเลย
เออถูกนะจะได้แบบสร้างเงินเข้าประเทศแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับไทย
อ่าค่ะ ใช่ เพราะมูลค่ามีเป็นแสนล้านนี่ก็ไม่น่าจะปล่อยไปนะคะอืม
ถูกค่ะ อ่ะหมดเรื่องของมวยไทย
ค่ะ
มาเรื่องของ SME
อีกหนึ่งเรื่อง
นะมันก็ต่อเนื่องซึ่งกันและกันนะมวยไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเภทของธุรกิจ
ใช่ ค่ะ
SME
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่กำลังพูดวันนี้คือ SME รายเล็กๆรายย่อยๆนะ
อืม ค่ะ
ซึ่ง SME เหล่านี้พูดก็พูดเถอะเหมือนแบบเราคนเดียวเราก็เป็น SME ถ้าเราไปขายของ
ใช่
นะปัญหา
รายเล็กๆนี่ทั้งมีรายได้ประมาณเท่าไหร่นะคะพี่อุ๋ม
รายเล็กๆไม่กี่ตังค์อะต่อปีอะแล้วก็
อืม เป็นแค่หลักล้าน
ใช่เป็นแค่หลักล้านรายเล็กๆน้อยๆซึ่งปัญหาตรงเนี้ย
อ่าค่ะ
มันจะเกิดขึ้นในปี 62 เพราะว่าทางด้านเงื่อนไขทั้งของกรมสรรพากรของกระทรวงการคลังของแบงก์ชาติกำหนดให้บรรดา
อืม ค่ะ ค่ะ
SME เนี่ยต้องจัดทำบัญชีที่มีระบบมาตรฐานเนี่ยเพียงบัญชีเดียว
อืม ก็คือเปิดเผยทุกอย่าง
ใช่เปิดเผยทุกอย่าง
รายได้รายจ่ายอะไรต่าง
คือไม่ต้องมีบัญชีเล็กบัญชีน้อยบัญชีหลอกบัญชีต้อนทั้งหลายแหล่ขอเอาความจริงแล้วก็ทำมา
ๆค่ะ อ๋อ ไม่ใช่บัญชีหนึ่งบัญชีสองบัญชีภรรยาหลวงบัญชีภรรยาสำหรับมาไม่ใช่
<laughs> ใช่ก็
ค่ะ
ทำมาให้มันชัดเจนแล้วก็ไปเสียภาษีให้มันถูกต้องแต่ด้วยความที่เขาไม่รู้เนี่ยแหละนะไม่รู้หรืออาจจะไม่สนใจเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาได้นะซึ่งจากการเปิดเผยนะของคุณมงคลลีลาธรรมเนี่ยกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อมแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
SME Bank เนี่ยเขาบอกว่าเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เรื่องสำคัญนะคะเขาก็เตรียมที่จะไปพูดคุยไปหารือกับบรรดากระทรวงอุตสาหกรรม
ค่ะ
สถาบันการเงินของรัฐสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสภาหอการค้าไทยนะกระทรวงการคลังเพื่อที่จะขอขยายเวลาการทำมาตรฐานบัญชีเดียวเพื่อช่วยเหลือ
ค่ะ อืม
SME เนี่ยออกไปอีก1ปี
ค่ะ ก็จากปี62ก็เลื่อนไปเป็นปี 63
ไปเป็นปี 63 ใช่ค่ะซึ่ง
ค่ะ
การเลื่อนการใช้ออกไปเนี่ยก็จะเน้นไปที่
ค่ะ
SME รายเล็กๆนะส่วนรายกลางกับรายใหญ่เนี่ยก็ยังดำเนินการเหมือนเดิมก็คือยังคงใช้ในปี 62
อ่า โอ้ แต่ก็ยื่นมาให้ถูกต้องนะว่าเราเป็นรายเล็ก
ใช่ค่ะขณะเดียวกันเนี่ยนอกจากจะขอเลื่อนเวลาออกไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยังจะให้มีมาตรการส่งเสริมก็คือ SME เหล่านี้สามารถที่จะมาขอสินเชื่อเงื่อนไขพิเศษคือดอกเบี้ยมันถูกถูกถูกอ่ะถูกมากๆจากกองทุนพัฒนา
อืม
SME ตามแนวทางประชารัฐนะ
ถูกมากๆนี้เท่าไหร่เหรอคะพี่บุ๋ม
คือแทบจะเรียกได้ว่า 0.00เนี่ยแทบจะไม่ต้องเสียเลย
แทบไม่ต้อง ก็คือเอาเสียพอเป็นพิธีอ่า
ใช่เพียงแต่ว่าคุณจะต้องพัฒนาศักยภาพของตัวคุณให้ได้ซึ่งมันจะมีเงื่อนไขในรายละเอียดตรงนั้นเนี่ยอยู่เพราะฉะนั้นคือแหล่งเงินทุนก้อนนี้มันจะทำให้
ค่ะ ค่ะ อ่า
SME เนี่ยเข้าถึงได้ง่ายกว่าที่
อืม
คุณจะไปขอสินเชื่อจากแบงก์ซึ่งมันก็จะยุ่งยากในเรื่องของกฎเกณฑ์เรื่องของระเบียบใช่ค่ะ
ใช่ คือมาตรงนี้ดีกว่า 3 ล้านรายฟังไว้นะคะ
ค่ะ
เนี่ยเป็นการช่วยเหลือพวกคุณจริงๆเออ
ใช่นะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะต้องไปคุยในรายละเอียดแล้วก็ต้องไปหารือกับหน่วยงานที่พี่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยว่าจะโอเคหรือเปล่านะคะว่าจะเห็นชอบด้วยไหมเพราะว่า
ค่ะ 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 อืม
จากการไปสำรวจไปพูดคุยมาเนี่ยพบเลยค่ะว่าบรรดา
ค่ะ
SME เนี่ยซึ่งทั่วประเทศเนี่ยนะมีกว่า5ล้านรายนะ
อืม
5.2 ล้านรายนะแต่ว่าเชื่อไหม
ค่ะ
5.2 ล้านรายเนี่ยจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเนี่ย เท่าไหร่รู้ป่ะแอน
คือถ้าเชื่อไหมนี่ก็ไม่เยอะนะ
500,000 ราย
10% โอ้โห
10% จาก 5ล้านราย
อย่างเงี้ยน่าเป็นห่วง
ใช่แล้วก็ในจำนวนนี้มี SME ที่ไม่พร้อมที่จะทำบัญชีแบบบัญชีเดียวเนี่ยนะ
ค่ะ
อยู่ถึง 3 ล้านราย
ก็คืออาจจะเป็นรายเล็กรายน้อยอย่างที่พี่บุ๋มเกริ่นไปเบื้อง่ต้นว่าคืออาจจะไม่ทราบในรายละเอียดว่าเขาจะต้องปฏิบัติตัวกันยังไงแล้วก็ต้องทำแบบไหน
ใช ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากลัวที่จะเดินเข้าไปหาค่ะเดินเข้าไปเลยค่ะของเนี่ยธนาคารของ SME เนี่ย ใช่เดินเข้าไปหาเขาถามเขาว่าเขาต้องปฏิบัติยังไงแล้วเราก็จะได้พบสิ่งดีๆแล้วก็สิทธิประโยชน์ที่เราควรจะได้ด้วยอย่างโดยเฉพาะเรื่องของดอกเบี้ย
SME Bank ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยจะได้แบบได้ค่อนข้างที่จะมากทีเดียวแล้วก็ข้อสำคัญคือมันเข้าถึงแหล่งเงินทุนเนี่ยได้แบบได้สะดวกไม่ต้องแทบจะไม่ต้องไปอาศัยแบงก์อ่ะแต่มาอาศัยกองทุนพัฒนา
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
SME ตามแนวทางประชารัฐซึ่ง
ใช่ แล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งหนี้นอกระบบด้วย
ใช่ไม่ต้องไปหาหนี้นอกระบบนะคะเขาบอกว่าคือรายย่อยรายเล็กเนี่ยเป็นคนเป็นธุรกิจที่ไม่มีความรู้แล้วก็ขาดข้อมูลแล้วก็ลังเลอ่ะแล้วก็ไม่ใส่ใจในเรื่องของการทำบัญชีซึ่งจากนี้ไปเนี่ย
ใช่ ค่ะ
SME ก็จะพยายาม ทางด้าน SME Bank อ่ะก็จะพยายามเข้าไปส่งเสริมให้คนไม่รู้เนี่ยได้เข้าใจในเรื่องของการทำบัญชีเดียวเนี่ยให้มากขึ้นนะคะตรงนี้ก็คนที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
SME เราเชื่อเลยค่ะบรรดาแฟนๆรายการเราเนี่ย SME เกือบทั้งนั้น เพราะฉะนั้นให้ความสนใจกับตรงนี้นะคะแล้วลองเข้าไปดูว่าถ้าเราหันไปทำมาตรฐานบัญชีเดียวให้มันเป็นมาตรฐานแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรกับตัวเองบ้างนะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ ให้ถูกต้องซะ ต้องได้แน่ๆล่ะไม่งั้นเขาไม่ออกมาบอกว่าเออทำเถอะทำเถอะนะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็น2ข่าวดีๆที่นำมาฝากกันในช่วงแรกนะคะเดี๋ยวเบรกที่2กลับมาพบกันใหม่ค่ะยังมีเรื่องที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พบกับหลากหลายเรื่องราวเศรษฐกิจซึ่งเราจะมากระทอกข่าวเด่นประเด็นร้อนถกทุกปัญหาเรื่องใกล้ตัวกับทีมข่าวตัวจริงเสียงจริงจากโต๊ะข่าวเศรษฐกิจหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ในรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17 น.ทาง YouTube Live ช่อง Daily News Live TH อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
เกาะติดการเมืองเจาะลึกทุกความเคลื่อนไหว insight ทุกประเด็นร้อน ตีแผ่ข้อมูลทุกแง่มุมในแวดวงการเมืองไทย กับรายการเช็คอินการเมือง โดยทีมข่าวการเมืองหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ รายการข่าวการเมืองครบรส ที่จะรวมข่าวการเมืองในทุกมิติไว้ในมือคุณ ที่นี่ที่เดียวเช็คอินก่อนใครจะได้ไม่เอา
ค่ะกลับเข้าสู่ที่ช่วงที่2ของรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจนะคะใกล้วันหยุดแล้วเนาะวันสุดท้ายของสัปดาห์คือวันศุกร์ที่
ค่ะ ค่ะ
28 กันยายน 2561 นะคะ
ค่ะ
สองข่าวดีๆนำเสนอไปแล้วในช่วงเบรกแรกเบรกนี้ก็ยังเป็นเรื่องดีๆเราสองคนนี้แต่เอา
นี่ก็ดี ชอบชอบ
เรื่องดีๆมาฝากนะตั้งแต่เมื่อวานละก็มีแต่เรื่องดีๆนะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีอีกเหมือนกันนะคะเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ของกระทรวงพาณิชย์นะคะที่เขาจะพยายามผลักดันบรรดาพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดเนี่ยที่ว่าจะทำยังไงเนี่ยให้เขามีมาตรฐานแล้วก็ยกระดับตัวเองขึ้นมาเทียบเท่ากับบรรดาห้างนะ
<laughs> เรื่องนี้ชอบที่สุดเลยนะ ใช่ อ่า ใช่ค่ะ อืม ใช่ ใช่ค่ะ
ซูเปอร์มาร์เก็ตไฮเปอร์มาร์เก็ตทั้งหลายแหล่เนาะเขาก็เลยใช้วิธีการ
อืม
ติดดาวให้กับบรรดาตลาดสด
โครงการตลาดสดติดดาว
ติดดาวใช่ถูกต้องนะคะ
อันนี้แหละคือกระทรวงพาณิชย์ต้องการที่จะปั้นกับมือเลยนะให้ต่ลาดทั่วประเทศเนี่ยค่ะ
ใช ค่ะ
ยกมาตรฐานของตัวเองขึ้นมา โดยที่จะนำเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วย
ค่ะ
ซึ่งคาดว่าตลาดทั่วประเทศ 1,000 กว่าแห่งเนี่ยจะติดดาว ตอนนี้ติดดาวละ 190 แห่ง
ค่ะ
ซึ่งตลาดติดดาวเนี่ยมีความพิเศษยังไงพี่บุ๋มรู้ไหม
ใช่ ค่ะยังไงเอ่ย
รู้หรือเปล่านะเทคโนโลยีต้องนำมาก่อนใช่
พี่อันถูกต้องอันดับแรกเชื่อเลย อีกหน่อยไม่ต้องใช้เงินสดแล้วปี๊ดปี๊ดเอาใช่ไหม
ไม่ต้องละใช่ ก็คือตอนนี้ก็คือให้ใช้ QR code ในการ
ค่ะ
ซื้อขาย
ค่ะ
ของกัน
อือหือ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะสะดวกตรงไหนรู้ไหมคะถ้าเกิดว่าต้องทอน1บาททอนสลึงทอน50สตางค์ไม่ต้องละบางทีอาจจะเจอพ่อค้าแม่ค้าแบบ
ค่ะ ค่ะ
ขี้รำคาญหน่อยอะไรเงี้ยเอ้ยเศษตังค์ฉันไม่มีทอนก็ปัดปัดซะ
อ่า ไม่ทอน ก็ปาดเศษจะ
ช่างไปอะไรประมาณนี้
50ตังค์50ตังค์กลายเป็น5 บาทได้ไหม
ก็ได้อยู่นะ เพราะว่าเคยมีนะคะว่าเอ้ยต้นทุนอาจจะขึ้น50สตางค์เองแต่ว่าเฮ้ยเปลี่ยนเป็น5บาทดีกว่าเพราะว่าทอนง่ายดี
<laughs> ค่ะ อือฮะ ใช
จากซื้อ15บาท50สตางค์ก็กลายเป็น20บาทไปซะ
่ ใช่
ซึ่งตรงนี้นะอาจจะสร้างความไม่ยุติธรรมกันทั้งคู่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ส่งเสริมให้
ค่ะ
ตึ๊ด QR code ไปซะก็จ่ายตามมูลค่าสินค้าที่เป็นจริงได้
ใช่ค่ะ
ซึ่งนอกเหนือจากเรื่องของเทคโนโลยีแล้วเนี่ยก็คือจะดูในเรื่องของ ตาชั่งความ
ตาช่าง ว่าจะต้องไม่โกง่จะต้องถูกต้องนะตาช่างทั้งหลายแหล่เนี่ยจะต้อง
ใช ถูกค่ะ ค่ะ
ซื้อกิโลหนึ่งก็ต้องได้กิโลหนึ่งไม่ใช่ว่าได้9 ขีด
ใช่ค่ะ ซื้อกิโลได้8ขีด7 ขีดอะไรประมาณนี้
ได้ 7ขีด 8 ขีดนะตาช่างต้องตรงถูกต้องได้มาตรฐาน
ค่ะ สินค้าต้องมีป้ายกำกับว่าถั่วฝักยาวกิโลเท่าไหร่ไก่กิโลเท่าไหร่ใช่ค่ะ
ใช่ข้อสำคัญ ใช่ มีป้ายแสดงราคาที่ชัดเจนว่า ราคาเท่าไหร่นะคะ
และตลาดก็ต้องสะอาด
สะอาด
เพื่อที่จะให้คนที่เคยไปช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตไฮเปอร์มาร์เก็ตอะไรต่างๆเนี่ย
ทั้งหลายแหล่เนี่ยเข้ามา
กลับเข้ามาซื้อของในตลาดสดแต่จริงๆแล้วในตลาดสดมีเสน่ห์นะคะพี่บุ๋ม
ค่ะ
ทุกๆคนเข้าไปซื้อนะแบบเนี่ยส่วนตัวก็ยังชอบเลยแบบมีตังไป500หมด500นะ
เนาะ ใช่แต่มันเสียอยู่อย่างเดียวรู้ป่ะเวลาตลาดสดเวลาเดินอ่ะมันเฉอะแฉะ
ค่ะ แต่ตอนนี้ตลาดสดติดดาวก็จะไม่เห็นภาพแบบนั้นแล้วนะ
แล้วมันก็จะ คือเราก็จะเห็นว่ามันแบบออกจะเกิดอาการแบบสกปรกอย่างเงี้ยถ้าเราใส่รองเท้าแตะเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยไอ้รองเท้าคีบๆเนี่ยนะหรือรองเท้าสวมโอ้โห
ค่ะ อืม ก็ดีดกระโปรงกระเปิงข้างหลงข้างหลังไม่เหลือแล้วลายเป็นลายจุดกลับบ้าน
ข้างหลัง ใช่กางเกงเนี่ยข้างหลังเป็นลายจุดๆแล้วก็อาจจะมีแบบความไม่สะอาดของขยะกองขยะต่างๆที่ทิ้งเรี่ยราดนึกสภาพตลาดสดน่ะเชื่อว่าท่านผู้ชมคงมองออกว่าตลาดสดน่ะมันเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ แต่ตอนนี้เนี่ยตลาดสดที่กระทรวงพาณิชย์เขาจะดำเนินการเป็นตลาดสดติดดาวเนี่ยก็เหมือนตลาดสดในฝัน
ใช่ มันจะต้อง ใช่ มันจะหมดภาพในเรื่องของความไม่สะอาดทั้งหลายแหล่นะ
ใช่ค่ะ
เดินไปรับรองไม่มีน้ำดำๆหรือกลิ่นเหม็นหรือว่ามีถังขยะอยู่ตรงหน้าแผงอะไรอย่างนี้นะ
อืม อ่า แต่จะได้แบบนั้นอีกสักเท่าไหร่นะก็ต้องรอดูต่อไปนะคะแต่ว่าก็มีแล้วนะที่ตลาดที่
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบในการที่ทำเป็นตลาดสดติดดาวก็คือตลาดทุ่งครุ
ค่ะ ติดดาว ใช่
พ่อค้าแม่ค้าประมาณ 1,000 รายเนี่ยเริ่มใช้ QR code กันแล้วนะคะ
เออนะ เริ่มเขาเรียกอะไรนะ ติ๊ด ติ๊ด
ใช่
ติ๊ดนะ
จ่ายเงินติดติดไงลองไปใช้ดูที่ตลาดทุ่งครุ
อ่าใช่นะ ใช่
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยเขาได้มอบดาวนะให้กับตลาดสดเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
ที่เรียกว่าตลาดสดติดดาวเนี่ยไปแล้วประมาณ 190 แห่งนะคะ ก็จะมีที่ภาคเหนือ
ค่ะ
41 แห่งนะคะ
ค่ะ
ภาคกลางและก็ตะวันออกเนี่ย 62 แห่ง
ค่ะ
ภาคอีสานเนี่ย 71 แห่งนะคะแล้วก็มาที่ภาคใต้
ค่ะ
16 แห่งนะคะส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเร่งส่งเสริมศักยภาพแล้วก็สร้างความสะดวกนะคะ
อืม ค่ะ
โดยตลาดสดเหล่านี้เมื่อติดดาวไปแล้วนะคะ
ค่ะ
คุณต้องทำให้ได้นะรักษาความดี
รักษามาตรฐาน
รักษาความดีของพวกคุณเนี่ย
ค่ะ
ต่อไปให้ได้อย่างน้อย1 ปีนะคะ
ใช่ไม่งั้นถูกยึดดาวคืนเลยนะ
ถูกยึดดาวคืนแถมจะดาวเกรดลงมาด้วยนะคะ
ใช่เขาไม่ได้ขู่เขาเอาจริง
เขาเอาจริงค่ะ
ได้ดาวมาแล้วรักษาให้ดีแล้วกัน
ใช่นะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ
นะ ค่ะ
ที่พยายามจะช่วยเหลือบรรดาพ่อค้าแม่ค้าผู้ค้ารายย่อย
ค่ะ
เพราะว่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดก็น่าจะถือเป็น SME ในระดับเล็กๆ
ใช่
ในระดับ E อะเนาะ
ค่ะ คือเงินสะพัดในตลาดสดก็ไม่ใช่น้อยนะคะ
ใช่เยอะในแต่ละปีค่อนข้างเยอะ
คือ ชีวิตคนเราคงไม่ไปเดินในซุปเปอร์ไม่เดินในนั้นได้ตลอดทุกวี่วันหรอกยังไงตลาดสดก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องไป
ใช่ ถูกต้องโดยเฉพาะคุณแอนนี่ชอบเดินมากเนี่ยตลาดสดเนี่ยบอกให้ไปตลาดนี่แบบ
สำหรับเรา มากๆมีตังค์เท่าไหร่ แบบแจ้นไปเลยเอ้ยไม่ใช่
ดีดามากกว่าไปทำข่าวอีก <laughs> เอาละค่ะมาอีกเรื่องหนึ่งมาเป็นเรื่องของบัตรคนจน
<laughs> ค่ะ อืมค่ะ
นะ
ค่ะ
บัตรคนจนหรือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ
ค่ะ
จำนวน 11.4 ล้านคนที่ถือบัตรเหล่านี้นะคะ
อืม ค่ะ
นโยบายหลักเลยของรัฐบาลแล้วก็เรียกว่าเป็นนโยบายที่ สร้างชื่อสร้าง
อืมเป็นผลงานชิ้นโบแดงอ่ะ
ความ เป็นผลงานชิ้นโบแดงให้กับรัฐบาลแล้วก็ให้5ดาว
แล้วก็ให้5ดาวด้วย
ซึ่งก็ไม่รู้นะผลงานชิ้นนี้จะสะท้อนไปจนถึงการเลือกตั้งปีหน้าหรือเปล่านะ
โดนไหมจะโดนไหม เออ จะโดนใจไปยาวขนาดนั้นไหมอ่า
จะโดนใจมากน้อยขนาดไหนนะคะแต่เอาเป็นว่าทางกระทรวงพาณิชย์อีกเหมือนกันเขาก็ออกมาประเมินผลนะคะเรื่องของการใช้บัตรคนจนเหล่านี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ที่สำหรับการที่เอาเงินไปซื้อรูดซื้อบัตรในร้านค้าสวัสดิการประชารัฐหรือร้านธงฟ้าประชารัฐเนี่ยจำนวนกว่า
ค่ะ
50,000 รายเนี่ยนะจะหมายถึงจำนวนร้านค้านะคะกว่า
โอ้ ค่ะ
50,000 รายเนี่ยที่จะต้องใช้ ผ่านเครื่องรูดบัตร EDC นะคะหรือว่าผ่านรูดปื๊ดรูดปื๊ด
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
ผ่านติ๊ดเนี่ย
อ่า
นะใช้ระบบ QR code เหมือนกันเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินประชารัฐ
ค่ะก็คือใช้ จ่าย ผ่านบัตรตัวนี้แหละ
ใช่นะได้ 2 วิธีคือตั้งแต่วันที่1 ตุลาคมปี
รูดไปเท่าไหร่ ค่ะ
60 นะคะจนถึงวันที่ 20 กันยายน
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเขาพบว่ามียอดซื้อสินค้ารวมแล้วนะคะทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ1ปีนะเกือบ1ปีเนี่ย
ค่ะ
ประมาณ 41,000 ล้านบาทนะคะ
อืม
ซึ่งในยอดตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นการใช้เพื่อซื้อสินค้าชุมชนแล้วก็สินค้าเกษตรกรจากเกษตรกรนะคะ
ค่ะ
ที่นำไปจำหน่าย ในร้านค้าเนี่ยประมาณ
อ่า
20,000 ล้านบาทนะใน 41,000 เนี่ย
อืมก็โอ้ถือว่าเยอะไม่เบานะคะ
ก็เป็นสินค้าชุมชนเนี่ยประมาณ 20,000 ล้านบาทซึ่งตรงเนี้ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่ช่วยทำให้เพิ่มรายได้แล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับ
ค่ะ
รากหญ้า
ใช่ชุมชน
รากแก้วใช่
เกษตรกรก็จะได้ขายของผ่านร้านแล้วก็ถึงมือผู้ซื้อด้วยในราคาที่แบบเหมาะสม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่แล้ว
ค่ะ
20,000 ล้านบาทเนี่ยนะ
ค่ะ
20,000 ล้านบาทใช่ว่ามันจะเกิดผลเพียงแค่ 20,000 ล้านบาทนะคุณแอนซึ่งตามหลักทางด้านเศรษฐศาสตร์ตามหลักเศรษฐกิจแล้ว
อืม ค่ะ
เงินมันหมุนไปใช่ไหมมันไม่ได้หมุนแค่รอบเดียว
อืม
ถูกไหมเงินเข้าสู่ร้านค้าร้านค้าก็เข้าไปซื้อของคนที่ทำของก็ต้องได้เงิน
จ่ายซื้ออ่า ก็คือมีการจับจ่ายใช้สอยในหลายๆรอบ
ใช่ มีการหมุนเวียนเพิ่มมากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
20,000 ล้านบาทจาก
ค่ะ
41,000 ล้านบาท 41,000 นะ
ค่ะ
เขาสามารถเอาไปหมุนเศรษฐกิจได้มากถึง5รอบ
โหแสนล้านเลยเหรอคะพี่อุ๋ม
ใช่ได้ประมาณถึง100,000 ล้านบาทนะ
เยอะนะ
ใช่อันนี้ทางด้านคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาออกมาฟันธงเลยมาการันตีเลยเนี่ยค่ะอีกหน่อยจะเป็นเลขาพรรคประชารัฐเนาะ <laughs> พลังประชารัฐอ่ะโอเค
ค่ะ อ่า อ่าอ่าอ่า เราให้ถึงเวลากัน
คุณสนธิรัตน์เนี่ยแหละค่ะเขาออกมาบอกชัดเจนนะคะว่าเงินที่หมุนเวียนเนี่ยนะจากการใช้จ่ายผ่านบัตรเนี่ยนะคะมันจะช่วยทำให้ระบบมันเข้าไปหมุนเวียนระบบเศรษฐกิจเนี่ยในปี
ค่ะ ค่ะ
61เนี่ยประมาณ100,000 ล้านบาทนะคะเพราะว่า
น้ำมันหล่อลื่นว่างั้นเถอะอ่า
ใช่เป็นน้ำมันหล่อลื่นเพราะว่าเงินเนี่ยมันลงไปถึงผู้ผลิตสินค้าในชุมชนนะแล้วก็ลงไปถึงเกษตรกรจริงๆและเมื่อคนเหล่านี้เขามีรายได้เขาก็เอาไปจับจ่ายใช้สอย
ค่ะ ใช่ อืม
ในต่อยอดในสินค้าอื่นๆมันก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันเกิดการหมุนเวียนแล้วก็เติบโตมากขึ้นนะคะ
ค่ะ แล้วก็เติบโตได้ ใช่ค่ะ
โดยในปีหน้านะคะทางกระทรวงพาณิชย์เองเขาก็มีแผนนะมีนโยบายที่จะพยายามผลักดันนะคะให้บรรดาพวกสินค้าชุมชนนะคะแล้วก็สินค้าจากเกษตรนะจากเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงเนี่ยมีช่องทางที่จะขายได้เพิ่มมากขึ้น
อืม ค่ะ พืชผักอะไรพวกนี้ก็เอาไปขายในร้านธงฟ้าแล้วก็ให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรคนจนซื้อได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่สินค้าชุมชน ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
โดยเขาตั้งเป้าหมายนะปีนี้เนี่ย20,000
ค่ะ
ล้านเมื่อกี้ที่บอกหมุนเวียนได้100,000ถูกไหมนี่เขาตั้งเป้าหมายเลยว่าปีหน้าเนี่ยจะต้องหมุนเวียนได้มากอีก1เท่าเป็น200,000
ค่ะ
ล้านบาท
โอ้โห
นะอันนี้ก็ต้องไปรอดูว่า
ค่ะ ไม่กำลังคิดบวกลบเลขว่าช่วงเลือกตั้งนี่ก็เกินแล้วมั้ง
มาตรการต่างๆ เกินแล้
เนอะ
วนะไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
อืม อืมไม่ต้องถึงรอถึงปลายปี62 หรอกมั้ง
เอาเป็นว่า ใช่ ก็เป็นเรื่องดีๆที่นำมาฝากกันนะคะแล้วก็อาจจะสร้างกำลังใจให้กับบรรดา
ค่ะ ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้านะเกษตรกรชุมชนทั้งหลายแหล่นะคะส่วนคน
อืม ใช่ เงินกำลังจะหมุนไป
ใช่ส่วนคนเมืองอย่างเราแล้วก็ท่านผู้ชมที่เป็นคนเมืองนะ
เออ ค่ะ
ก็ต้องติดตามเรื่องนี้ค่ะ เรื่องของตัวเลขทางด้านเศรษฐกิจนะเงินเงินทองทองเป็นยังไงคุณแอนวันนี้ค่าเงินบาท
วันนี้ค่าเงินบาทต่อ
เมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะ
กับดอลลาร์สหรัฐอยู่ที่ 32.53 นะคะเมื่อวานอยู่ที่
ค่ะ
32.61
ก็แข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยเล็กน้อยค่ะ
นิดนึง นะคะ ส่วนราคาทองคำนะคะทองคำแท่งรับซื้อที่บาทละ
ค่ะ
18,150 บาทและขายออกที่บาทละ 18,250 บาทส่วนทางด้านทองคำรูปพรรณนะคะรับซื้อเข้าที่บาทละ
ค่ะ
18,828 บาทและขายออกที่บาทละ 18,250 บาทซึ่งอัตรานี้ยังไม่รวมค่ากำเนิดนะคะ ส่วนทางด้านตลาดหุ้นวันนี้ปิดตลาดที่
ค่ะ
1,756.41 จุด วันนี้หุ้นบวก
หุ้นบวกเนาะ
ที่ 3.46 จุดนะคะมูลค่าการซื้อขาย 56,395.57 ล้านบาทก็ถือว่ากลางๆนะคะพี่บุ๋ม
มูลค่าซื้อขาย ค่ะเชื่อว่าคนเล่นหุ้นอาทิตย์นี้ก็คงจะยิ้มได้เนาะเพราะว่ารู้สึกที่อ่านมานี่เขียวเขียวมาตลอดแต่ไอตัวมูลค่าอาจจะไม่เท่ากับวันสุดท้ายของ
เขียวเขียวทั้งแผงทุกวัน ค่ะ ใช่ ใช่มันอาจจะมีการสวิงบ้างสูงบ้างต่ำบ้าง
เออ ใช่นะคะเพราะว่าเรื่องของปัจจัยของคุณทรัมป์เนี่ย
พอรับข่าวมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะค่ะ
ใช่ อ่ะหมดเรื่องตลาดหุ้นค่ะมาเรื่องของราคาผักผลไม้เนื้อสัตว์ขายปลีกนะคะที่ตลาดกรุงเทพค่ะข้าวโพดฝักอ่อนนะคะกิโลกรัมละ 30-32 บาทค่ะหน่อไม้ฝรั่งค่ะ 100-120 บาทค่ะลำไยนะคะพันอีดอนะคะ
<laughs> พูดให้ชัดนะ
ใช่ค่ะกิโลกรัมละ 45-50 บาทค่ะส้มเขียวหวานนะคะส้มสายน้ำผึ้งกิโลกรัมละ 90-100 บาทค่ะปลาช่อนนะคะกิโลกรัมละ 130 ถึง 170 บาทค่ะ ไข่ไก่สดค่ะ ฟองละ 3 บาท 20 ถึง 3 บาทค่ะ
ค่ะ
นะเราก็รายงานตัวเลขเศรษฐกิจ รายงานข่าวสารทางเศรษฐกิจกันครบถ้วนนะคะเสาร์อาทิตย์เราหยุดนะไม่เจอกันค่ะวันนี้วัน
ค่ะ ใช่วันนี้สุดสัปดาห์ พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็มาเจอกัน
ค่ะมาเจอกันอีกทีต้นสัปดาห์วันจันทร์นะคะ
ค่ะ คิดถึงกันก็พบกันวันจันทร์นะคะ
ค่ะวันนี้เราทั้งคู่ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอเล็กเฮเดตครับผมวันนี้ผมจะมาเชิญชวนทุกคนนะครับ มา subscribe กันมากด subscribe กับ Daily News Live -th ครับผมกด subscribe กันเยอะๆครับ